วิเคราะห์หาผู้ชนะระหว่างจิอานีเดอเลอกับอานนท์กันดีกว่า จุดเด่นอานนท์อยู่ที่วงในเหนียวหนึบแล้วก็เป็นสไตล์มวยไทยจ๋าๆซึ่งแน่นอนว่าการที่เป็นสไตล์มวยไทยจ๋าๆเนี่ยนะ มันจะมีข้อดีตรงที่ฝึกไล่แขนมาค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดนับเป็นช่วงเวลาในการฝึกซ้อมของนักมวยไทยนะ มันจะมี basic อยู่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็น step ที่เด็ก มักจะฝึกกันมาตั้งแต่เด็กจนโตนะ ซึ่งใครที่เคยฝึกมวยไทยก็คงนึกภาพออกว่าเราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันน่ะยืดกล้ามเนื้อเสร็จวิ่งวิ่งเสร็จทำอะไรต่อแล้วกระโดดเชือกอะไรนู่นนี่นั่นมันจะเป็น step ที่แบบเรามักจะทำทุกวัน ซึ่งผมคิดว่าอานนท์เป็นสไตล์ประมาณนั้น แต่อานนท์น็อกเอาท์คู่ต่อสู้ในไฟท์ที่ผมเปิดไปเจอนะ ผมจำชื่อคนที่เขาน็อกไม่ได้แล้วเขาเขาปล่อยอัปเปอร์คัต เพราะฉะนั้นหมัดอัปเปอร์คัตน่ากลัวนะอานนท์อ่ะกติกาของอานนท์แม่นกว่า จิอานี่เดอเลอเพราะจิอานี่ ก่อนหน้านี้นะต่อยใน ONE ก็เริ่มต้นด้วยคิกบ็อกซิ่งเลยอะ ดูท่าทางแล้วเขาจะชอบคิกบ็อกซิ่งนะคนเนี้ยทีนี้การเปลี่ยนนวมใหญ่สู่นวมเล็กเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีปัญหาไหมจิอานี่จะมีจุดเด่นตรงเวลาที่เดินต่อย เดินแล้วก็ปล่อยหมัด คือคนปกติเนี่ยนะ อาจจะไม่ชินกับการเดินต่อย บางคนแบบแค่ปล่อยไปตามธรรมชาติ เดินต่อยไปตามธรรมชาติ แต่ว่าคนที่รู้หลักการเนี่ย การเดินกับการชกเนี่ยมันจะเป็นหลักเป็นการนะเข้าใจไหม อ่ะอย่างเช่น ผมเดินถอยหลังนะ ผมจะก้าวขาซ้าย แต่ผมจะปล่อยหมัดขวา พอผมพอผมก้าวขาขวา ผมจะปล่อยหมัดซ้าย อย่างนี้เป็นต้น แล้วมันต้องทำซ้ำๆปึ้ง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 ทำซ้ำๆเพื่อให้เราจำ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกอะไรพวกนี้มาเนี่ย เขาจะมั่ว แต่จีอันนี่เนี่ยเขามีตรงนี้ ซึ่งผมไม่รู้เขามั่วหรือเปล่านะ แต่เพราะว่าเวลาเขาเดินใส่คู่ต่อสู้เนี่ยเขาจะมาปึ้งปึ้งปึ้งแต่เท่าที่ผมเห็นผ่านๆนะผม เพราะผมดูเขาแค่ไฟต์เดียวไง แต่เท่าที่พอจะเห็นแวบหนึ่งแล้วก็พอจะสรุปได้คิดว่าเออทักษะเขาพอตัว แต่จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือลูกถีบ ซึ่งผมคิดว่าลูกถีบเนี่ยอาจเป็นตัวตัดสินของคู่นี้เลย เวลาเขาถีบในคิกบ็อกซิ่งอ่ะคู่ต่อสู้จะไม่จับขา แต่ถ้าเขามาถีบในมวยไทยเนี่ยคู่ต่อสู้ อาจจะจ้องจับขาอยู่ก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับมันสมองเขาอีกว่าจะปล่อยคู่ต่อสู้จับสบายๆหรือเปล่า หรือว่ายังไง ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าอานนท์เกิดไปจับขาได้ก็ยุ่งเหมือนกันนะ ถ้าเขาจะถูกน็อกนะ เขาจะโดนน็อกเพราะว่าโดนจับขาเนี่ยแหละ แต่ถ้าเขาจะชนะนะ ถ้าอีกฝ่ายจับขาเขาไม่ได้แล้ว ถีบกระเด็นอะไรเงี้ยเหมือนที่ตะวันฉายทำอ่ะ ถ้าเขาทำได้แบบตะวันฉายนะเขาก็มีโอกาสชนะสูง คนนี้ทักษะ มวลรวมจิอานี่จะเป็นฝ่ายชนะอานนท์คนที่สมัครเป็นผู้ติดตามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววิเคราะห์แบบเจาะลึกให้ฟังก่อน แต่แล้วผมก็จะมาสรุปส่งท้ายอีกทีหนึ่งว่า ให้ใครกี่เปอร์เซ็นต์ในเรื่องความมั่นใจของผมนะ ไปสมัครเป็นผู้ติดตามกันได้ที่หน้าโปรไฟล์